สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะพาไปเลี้ยงหอยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปดูหอยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวเราจะเอาใบตองให้หอยนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาใบตองให้หอยกินกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลยค่ะเพื่อนๆ เขากินใบตองแหว่งอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกที่กินหมดแล้วเนี่ยออกนะคะเพื่อนๆ เอาออกทิ้งไปนะคะ แล้วก็จะเอาใบใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยเตรียมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นคุณแม่ก็จะให้อาหารปลาดุกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ขึ้นมานอนเล่นนะคะเพื่อนๆ นี่ ขึ้นมานะคะ โอ้ นี่เลยเพื่อนๆ ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นมาเล่นนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใบตองให้เขากินกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กินกินอาหารปลาดุกด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบพวกนี้ทิ้งไปเลยค่ะ ใบเก่าๆนี้เราเอาออกนะคะเพื่อนๆ มันไม่อร่อยแล้วเราต้องเอาออกค่ะ เดี๋ยวเราเอาใบใหม่ใส่ให้เขาแทนค่ะ น้ำยังได้อยู่นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราเอาใบตองใส่ให้เขากันค่ะ คุณแม่ก็จะสับใบตองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ใส่ให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ใบตองให้เขากินค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นคุณแม่ก็จะเอาอาหารให้เขาอีกนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝาก ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อ๋อแสง ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาเลี้ยงใหม่นะคะเพื่อนๆ